อึดอัด วี ไอ พี ที่ไม่ วี ไอ พี
อีกอ่ะดูดิอันนี้คือเสื้อใส่ใส่นอนมาสองคืนแล้ว อันนี้คือรูปที่เราแบบ reference เฮ้ย เราจะเอาแบบนี้นะ ก่อสร้างให้เสร็จก่อน จบได้รูปแล้วขึ้นรถเลย
แปดร้อย
เจ็ดแปดร้อย
สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันแพง ถามว่าเราซื้อไหมซื้อ แค่อะไร ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้านะคะ ที่เราจองรถบัสแบบนอนไว้นะคะ เรากำลังจะเดินทางจากยาจางไปที่มุยเน่นะคะ ใช้เวลาการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง ก็เดี๋ยวเรารอรถบัสออกนะคะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างนี้ก็ฝนตก พอไปถึงมุยเน่แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาของไปเก็บไว้ที่โรงแรม แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช่ารถจิ๊ปขับเล่นในเมืองมุยเน่กันนะคะ มุยเน่จะเป็นเมืองทะเลสาบ แล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกัน จะไปดูว่ามันควรจะไปหรือไม่ควรไปนะคะ เดี๋ยวพาไปชมที่มุยเน่นะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางแล้ว เขาก็จะให้เราถอดรองเท้าก่อนนะคะ แล้วก็ให้ถุงพลาสติกหนึ่งใบ จะได้ไม่สกปรก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มุยเน่เลยนะคะ ไม่รีวิวอะไรมาก รู้แต่ว่าอึดอัด วี ไอ พี ที่ไม่ วี ไอ พี จบไปเจอมุยเน่ครับ <laughs> ระหว่างการเดินทางนะคะ วิธีการจองนั่งรถจิ๊ปเที่ยวมุยเน่นะคะ อันนี้เราก็จะตามเล็บคนเวียดนามมาเลยนะคะ เพราะว่าในเล็บคือถ่ายรูปสวยมาก ถ้าใครอยากได้รูปสวยๆนะคะ แนะนำจองผ่านคุกได้เลยนะคะ ค่าเสียหายคนละ หกร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงจะตรงปกหรือไม่ตรงปกนะคะ เชิญรับชมในคลิปนี้ได้เลยจ้า
อากาศดีจัดแตกต่างกับที่ยาจางมากครับผมวันนี้บอกเลยว่าร้อนแน่นอน <laughs> สมแล้วก็เป็นเมืองทะเลทรายจริงๆ Fairy Steam อ๋อโอเค ไปก่อนนะอันนี้ลุยคนเดียว ฝากกระเป๋าไว้ได้ไหม โอเค เดี๋ยวพี่ไปลุยก่อน อันนี้เขาบอกว่าให้เราเดินไปที่ แม่น้ำนะครับ เขาบอกมันจะเป็นน้ำตก เป็นภูเขาหิน เขาให้เวลาเรา สี่สิบ นาที แต่เดี๋ยวดูกันว่า <laughs> เราจะเดินไปถึงไหมนะครับ เอาละ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ โอ้ยทรายที่นี่เขานุ่มมาก ทรายเขาละเอียดสุดๆ แมนนวลสุดอะ <laughs> โอเคครับ เราลุยกันเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แรกนะคะที่รถจิ๊ปพาเรามาเที่ยวนะคะ ก็เขาจะให้เรามาดู น้ำตกน้ำไหลนะคะอย่าตัดภาพไปที่คนเดินลงไปนะคะ เพราะว่ามันต้องถอดรองเท้าแล้วเดินลงไปแล้วแบบว่าวันเนี้ย <laughs> ผู้ร่วมทริปก็คือเป็นประจำเดือนทั้งคู่ไม่สามารถเดินระยะทางได้ปวดท้องหนักมาก เพราะฉะนั้นเราส่งหน่วยกล้าตายไปแล้วนะคะ คนที่ไม่เป็นไรลงไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตัดภาพไปที่ฝั่งนู้นแล้วกันนะว่าข้างล่างเป็นยังไง คุ้มกับการเช่ารถจิ๊ปเที่ยวหรือเปล่า แต่ว่าถ้าใครถ่ายรูปอ่ะ อันนี้ส่วนมากเขาจะแบบเช่ารถจิ๊ปเพื่อไปถ่ายรูปที่ทะเลสาบเนาะ ซึ่งคิดว่าโคตรร้อน <laughs> แล้วดูสภาพแต่ละคนคือไม่พร้อมถ่ายรูปแล้วตอนนี้ น้ำก็ไม่ได้อาบ
มึงเพราะเขาพายยิ่งกว่าเมื่อวานอีกอ่ะดูดิอันนี้คือเสื้อใส่ใส่นอนมาสองคืนแล้ว
แล้ววันนี้ต้องเป็นวันที่ถ่ายรูป
ใช่ แล้วก็คืออันนี้คือ total look
<laughs>
คือคนอื่น ยังไงไม่รู้แต่ว่าแป๊บหนึ่งชาวเน็ตเดี๋ยวให้ดูรูป reference อันนี้คือรูปที่เราแบบ reference เฮ้ย เราจะเอาแบบนี้นะ เออธีมนี
เราแบบเตรียมชุดอะไรมาถ่ายแบบนี้
้
แต่ความเป็นจริงเอาออก <laughs> สภาพคือไม่ไหวแล้ว
แล้ว แล้วก็คือ
สภาพคือ
กางเกงกี่วันแล้วคะโทษที
กางเกงใส่สองสามวันแล้ว โอ๊ยเหนื่อยอ่ะ วันหนึ่งเขาจะพาไปสามที่ อันนี้คือที่ที่หนึ่งก็ตกใจแล้ว อะไรวะ ก็พันกว่าบาทนะคะ ใครอยากมาก็สำหรับเน้นถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยเนาะ อย่าคาดหวังอะไรเน้นถ่ายรูปกับรถจี๊ปแล้วก็ริมทะเลสาบแค่นั้น ก็ก็คุ้มแหละ
ไม่ มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ คือชาวเน็ตอะสามารถไป save รูปที่มันไม่มีคนอะแล้วก็ไดคัตตัวเองลงไป
แล้วก็ <laughs> เอาง่ายๆเลย
เออ เอาง่ายเลย เอารวบเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องมาแบบผจญภัยร้อนแบบมันร้อนมาก
ไม่แต่ว่าก็โอเคแต่ก็โอเค แต่ว่า
โอเคที่อะไร <laughs> โอเคที่อะไร
นี่เราเดินมาได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ยังไม่เห็นจุดหมายปลายทางของเราเลยว่ามันมีน้ำตกอะไรอยู่เลย แล้วคนอื่นเขาเดินมาเป็นกลุ่มคนกลุ่มทัวร์นี่เราเดินคนเดียวจ้า เหงาเหงาไป เหงามากอ่ะ แต่ก็ต้องไป มาเกินครึ่งทางแล้วมั้ง ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ข้างทางก็เป็นต้นแค่ต้นไม้ทั่วๆไป แล้วก็เดินตามลำธาร ดีนะ มันนุ่ม นุ่มเท้า ถ้าไม่นุ่มเท้านี่งานงอกเลยนะ จะถึงแล้วถึงแล้ว ทุกคน เราเห็นจุดหมายปลายทางแล้ว ถึงแล้วทุกคน โอ้ โอ้ นี่เขาให้เรามาดูอะไรเนี่ย โอ้ นี่หรือ มันเป็นเหมือนภูเขา เป็นเหมือนหน้าผาทุกคน โอ้ น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละที่เขาให้มาเรามาดู อันนี้มันเหมือนคล้ายๆกับที่ไหนสักแห่งในประเทศไทยเราอะ ที่มันเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นสันทรายขึ้นมาอะไรแบบนี้ แพ้ประตูผีปะ ฟีลลิ่งประมาณนี้ปะ น่าจะใช่นะ เขาบอกว่าอันนี้อะไรเนี่ย ระวังดินถล่ม อ่า <laughs> ระวังดินถล่มจ้า อ๋อ สิ้นสุดแล้วทุกคนนี่เลย มันคือภูเขา ภูเขาทรายแดง ไม่มีทางไปแล้ว จบแล้ว สิ้นสุดตรงนี้ โอ้ เขามาถ่ายรูปกันตรงนี้ โอเค เท่านี้นะครับผม เราเดินมาประมาณ สิบห้า นาที เราก็ถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ สวยไหม นี่เลยเป็นรอบๆเป็นภูเขา เป็นภูเขาทรายหินสีแดงนะครับ เอาจริงๆถ่ายรูปก็สวยอยู่นะครับ แสงดี โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกลับเลยแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวไปจุดหมายต่อไปนะครับ
ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ต่อไปแล้ว
Uh, what is the next next stop? Oh, village fishing. Okay.
เป็นไงบ้างคะที่นี่ ที่นี่ถ้าใครจะแวะมาแวะแบบเที่ยวอย่างเดียวแล้วเข้าโฮจิมินห์ดีกว่าเนอะไม่มีอะไรแล้วก็ร้อน
ถ้ามุมกูนะ ไอ้พวกที่มาถ่ายรูปอะ มึงจกตาเข้าใจปะ <laughs> คือสำเร็จในการทำยูช่องยูทูบเบอร์หรือรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนแค่มาถ่ายรูปแล้วก็กลับดีกว่า เพราะมัน
ใช
ไม่มี่ ที่เที่ยวอะไรนอกจากที่เนี่ยถ่ายรูปอย่างเดียวรถจิ๊ป ได้รูปสวยๆกลับเลย
ใช่ แล้วถ้าถามว่าใครเลียวสุดในการรีวิว เราค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปที่หมู่บ้านชาวประมงกัน ก็ไม่รู้ว่าหมู่บ้านชาวประมงที่นี่เขาจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่มันอยู่ริมทะเลก็น่าจะใหญ่อยู่แหละนะครับ ถึงเป็นถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่ ไกด์แนะนำให้ต้องไปเลยนะครับ และอันนี้ก็คือไกด์ของเราวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่หมู่บ้านชาวประมงเลยจ้า
Nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really And man, I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
ถ่ายแบบว่าแล้วแบบสถานที่มันไม่ใช่สถานที่ถ่ายรูปอ่ะ
เดี๋ยวเราจะ insert รูปรีวิวให้ดู
เนี่ยเนี่ยดูดิ ก่อสร้างก่อสร้างให้เสร็จก่อน เนาะทำให้เสร็จก่อนเนาะ
ลุงไปไหนก่อน
ถึงแล้วนะครับ หมู่บ้านชาวประมง ตรงจุดนี้เขาบอกว่าเป็น signature นะครับผมของหมู่บ้านชาวประมงเลย ก็เราเห็นเรือ แต่เรือที่นี่เขาเป็นเหมือนอ่าง แปลกๆ เขาไม่ใช่เรือนะ เขาเป็นเหมือนอ่างอ่างในทะเลมากกว่า
ไม่ต้องมาหรอกที่นี่หาข้ามไปเลย กลับโฮจิมินห์ไปเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ
ไม่มีอะไรนอกจากความร้อนนะครับตรงนี้ ร้อนจัดเลย แดดแรงมาก แดดโคตรแรง ตรงนี้ไม่มีอะไร นอกจากมาถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ
จริงๆอ่ะเรามาแล้วเราจองโรงแรมโรงแรมหนึ่งไปนะคะ ที่แบบว่าใกล้ๆรถจิ๊ปมารับหนูแล้วมันมันไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ที่โรงแรมได้เพราะว่าน้ำคือแบบเหลืองมาก แค่โรงแรมแบบที่ยาจาเนาะก็มีความแบบไม่ได้เหลืองเท่าไหร่แต่ว่าล้างหน้าก็รู้สึกว่าสิวขึ้นแล้ว แล้วที่เนี่ยคือน้ำแบบแบบเหลืองแบบเหลืองมากๆ แล้วก็โรงแรมดูแบบดูเก่าอ่ะ แล้วแบบโทรมมากก็เลยจะเปลี่ยนโรงแรมแล้วบางเราจองโรงแรมไว้อีกที่หนึ่งแต่เราอ่ะยังไม่ได้ไปดูว่าโรงแรมสภาพโรงแรมเป็นไงแล้วเรามีเปลี่ยนแผนกระทันหันนะคะ เราว่าเราจะกลับเข้าโฮจิมินห์เลย โอเค เดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปนะคะคลิปนี้ก็จะ อี พี เนี้ยก็คือแบบ อะไรวะ อะไรวะของจริง
สองรอบละ หลายรอบละ หลายรอบแล้วครับ เอาล้อ
ติดลมซะแล้ว
รอบนี้แกลงไปถอดล้อออกแล้วนะ
<laughs> ไปไม่ได้
แต่เอียงไปฝั่งพี่ใดนะ
เออ แล้วนี่มันคือยังไม่ไปเลย
พี่ลงก่อนไหม อาจจะต้องเห็นแล้วแหละ
ดูทรงว่าต้องลงก่อนปะเนี่ย
ตอนนี้มีคนสละตำแหน่ง
ตอนนี้นะครับรถมันติดอ่ะเราก็ลงอ่ะ อ้าว อะไรวะ โอเค โอ้โห เป็นเพราะเราจริงๆเหรอ น้ำหนักเกินเหรอ โอเค อายไหม
จบได้รูปแล้วขึ้นรถเลย
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดที่ทะเลทรายมุยเน่นะครับ คือบอกเลยว่าตรงนี้มองออกไปจะเห็นทะเลสาบ แล้วคือวิวตอนพระอาทิตย์ตกคือดีมาก แต่บอกตรงๆว่าลมแรงแล้วคือความร้อนน่าจะประมาณ สี่สิบ องศานะครับ ใครที่จะมาที่นี่ก็บอกเลยว่าใส่เสื้อผ้าโปร่งๆไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ร้อนจัดเลยจ้า คราวนี้เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับผมดูว่าวิวตรงนี้เป็นยังไงบ้างถ้าใครมาที่จุดนี้นะครับ ก็แนะนำเลยว่าอย่าลืมมาถ่ายรูปกันที่ทะเลสาบนะครับ เราก็จะได้เห็นแบบวิวทะเลทราย วิวทะเลสาบ แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ตกด้วย เรียกได้ว่าอัพโปรไฟล์กันยาวๆไปเลยครับสำหรับที่นี่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ Red Sand Dune นะครับ อันนี้เป็นทะเลทรายสีขาวนะครับ ที่เราผ่านมา เดี๋ยวต่อไปเขาบอกว่ามันจะเป็นทะเลทรายสีแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันแดงจริงไหม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ Red Sand Dune เลยจ้า
ที่นี่ก็จะเป็นที่สุดท้ายนะคะ เมื่อกี้เราไปทะเล ไปดูทรายขาวแล้วอันนี้เราก็มาดูทรายแดงต่อนะคะ นี่ที่นี่ก็จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตก อ่ะแต่เขาจะจอดรถไว้ข้างล่างนะคะ แล้วให้เราเดินขึ้นไปเอง เพราะว่ารถไม่สามารถขึ้นได้นะคะ โอ้ยทำไมยิ่งเดินยิ่งลงวะ เราก็มาทันพระอาทิตย์ตกพอดีนะคะ อย่าไปดูกันว่าสวยไหม แต่ตอนนี้ ขึ้น ลำบากมากเลย โอ้ เหนื่อยเว้ย
อาทิตย์ตกพอดี
ตกไปแล้ว
มาไม่ทันพระอาทิตย์ กันแดดก็เอาไม่อยู่นะครับ จังหวะนี้หน้าดำไปแล้ว
โอ้
ทริปนี้ก็น่าจะจบตรงนี้สำหรับวันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับโรงแรมกัน เราไปกินข้าวกันเถอะ เราหิวข้าวมากเลย ตอนนี้คือ ทั้งวันเลยเนาะ เรา เราไม่ได้อาบน้ำเนาะ
ไม่ได้กินข้าวด้วย
ไม่ได้กินข้าวด้วย ตอนนี้ก็คือทั้งเหนียวแล้วก็แล้วก็ทั้งหิวนะครับ ก็ปิดทริปตรงนี้เลยแล้วกันขอ
แต่แสงนี้สวยเนาะ
ขอจบไปพร้อมพระอาทิตย์เลยแล้วกัน บ๊ายบาย พระอาทิตย์ตกแล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันที่โฮจิมินห์เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า กับ ทัวร์ร้านกาแฟ <laughs> ที่โฮจิมินห์นะคะ ไปเจอกันที่โฮจิมินห์เลย แก ยังไงสิ อยากกลับบ้าน ตอนนี้เราถึงโฮจิมินห์แล้วนะคะ อย่างสิ่งแรกที่เราสัมผัสได้ตอนเข้ามาก็คือความวุ่นวายของรถนะคะ รถแน่นมากแล้วรถติดมากเหมือนบ้านเราเลย <gasps> เดี๋ยวเราจะไปเก็บกระเป๋าที่สนามบินก่อน แล้วก็ ออกมาเที่ยวโฮจิมินห์ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์ร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าร้านดังนะคะของเวียดนามนะคะ ที่ดาราเซเลบเน็ตไอดอลแม้แม้กระทั่งแบ็คพิงค์นะคะ ยังซื้อใส่เลย เดี๋ยวไปร้านเสื้อผ้ากันดีกว่า ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่า กระเป๋าฝากที่สนามบินยังไง เดี๋ยววันนี้จะพาไปฝากกระเป๋าด้วย เผื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับคนที่มาแล้วหอบหิ้วของพลุงพลังแต่ไม่รู้ว่าจะเอากระเป๋าไปไว้ที่ไหนนะคะ แนะนำฝากไว้ที่สนามบินคือปลอดภัย แต่ละประเทศอาจจะราคาไม่เท่ากัน เดี๋ยวจะพาไปฝากกระเป๋าที่เวียดนามนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาที่ฝากกระเป๋าที่สนามบินนะคะ ใครหาไม่เจออะไรใดๆก็มาสอบถามพนักงานที่นี่ได้เลยนะคะ
นี่นะครับ ตามหาสัญลักษณ์นี้นะครับ Locker Room อ่าเดี๋ยวเราไปฝากกระเป๋ากัน
นี่นะคะ ที่นี่นะคะที่รับฝากกระเป๋าก็ตกประมาณ สี่สิบ บาทต่อชั่วโมงต่อไปนะคะ ถ้าใครอยากฝากกระเป๋าแต่มันก็ก็โอเคนะกับการที่เราต้องแบกพลุงพลังไป ถ้าใครที่ของเยอะแต่ยังไม่ถึงรอบไฟล์บินนะคะ แต่อยากออกไปเที่ยวก่อนนะคะ ก็สามารถมาฝากกระเป๋าที่นี่ได้ชั้น จี นะคะ ลงลิฟต์มาถ้าถ้าอยู่ข้างล่างก็อยู่หน้าทางเข้าเลยเดี๋ยวพาไปดู หน้าเบอร์เกอร์คิงเลยนะคะ หรือถ้าหาไม่เจอสอบถามเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้เลยนะคะ นี่เบอร์เกอร์คิงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามา หาสัญลักษณ์ฝากกระเป๋านี่แล้วก็มาได้เลย เดี๋ยวเราฝากกระเป๋าเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งแท็กซี่เข้าเมืองไปเที่ยวโฮจิมินห์ไปร้านเสื้อผ้ากันนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่นี่คือคาเฟ่อพาร์ตเมนต์นะครับผม เขาบอกว่าบนตึกนี้มันจะมีคาเฟ่อยู่ประมาณ สามสิบ คาเฟ่อยู่ที่เดียวสำหรับใครที่แบบคอกาแฟหรือว่าแบบชอบกินพวกแบบน้ำป่งน้ำปั่นหรือน้ำชงอะไรนะครับ มาที่นี่ที่เดียวเลย แล้วก็แต่ละร้านเขาจะจัดโซนไม่เหมือนกันนะครับ เป็นแต่ละสไตล์สามารถมาถ่ายรูปอัพโปรไฟล์ถ่ายรูปสวยๆกันได้ที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าร้านไหนแจ่มสุดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเลือกจากข้างล่างก่อนว่าร้านไหน ร้านไหนใหญ่ร้านไหนสวย ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปกินกาแฟกันนะครับ เราเลือกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันที่ร้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมร้านเปอร์เซ็นต์
เสีย
นี่นะครับ เพิ่งรู้ว่าถ้ามาคาเฟ่อพาร์ตเมนต์ต้องเสียเงิน สามพัน ต่อคนนะครับ ในการขึ้นและลง อ่ะแต่ถ้าอยาก สามพัน นี้ประมาณ ห้า บาท
ห้าบาทเราไม่จ่าย
แต่ห้าบาทเราไม่จ่ายนะครับผม
เดี๋ยวเราพาเดิน
ทางขึ้นเขาก็ค่อนข้าง ดูแล้ว ไม่ค่อยน่าขึ้นเท่าไหร่ แทนๆถึงแล้วนะครับ Arabica เปอร์เซ็นต์ร้านเขาแต่งแนวมินิมอลนะครับ ขาวๆนวลๆ เราไป survey กันก่อนนะครับ ข้างในร้านสวยมาก เป็น feel minimal นี้เลย เหมือนที่ไอคอนสยามเลยทุกคน นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านที่เมื่อกี้เราดูจากพื้นถนนนะครับ นี่เลย นั่นเลยจุดที่เรายืนเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในจุดนี้แล้ว ขาวๆมินิมอลมินิมอลสวยอยู่ ได้อยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา สั่งกาแฟกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวร้านเสื้อผ้าที่สาวๆอยากไปกันบ้าง เราก็ลงมาจากคาเฟ่แล้ว เราไปคาเฟ่เดียว Arabica แนะนำว่าทุกคนควรมานะ เพราะว่าถ่ายรูปสวยมาก แสงดีมากนะครับ เดี๋ยวไว้ insert รูปให้ดูนะครับ ในนี้เลย เดี๋ยวต่อไปที่เราจะไป เดี๋ยวเราจะไปร้านเสื้อผ้ากันบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากร้านแรกเนาะ ไกด์เราจะไปร้านไหนนะ
มาม่าสั่งไม่ใช่ <laughs> mamavirus
โอเค อ่านำทางเลย
ตรงเนี้ยมันจะเป็นนาทีชีวิตมาก
อ่ะ การข้ามถนนของที่เวียดนามนะครับ
ระวังน้ำ
ต้องระวังมากๆ เพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้หยุดรถให้เราเดินนะครับ เราต้องดูตัวเองนะครับผม ทางไปร้านมาม่าไม่ธรรมดานะครับ ออกแนวจะน่ากลัวนิดๆด้วยซ้ำไป ชั้นสองแต่ว่าทางเข้าไม่น่าจะมีร้านอะไรอยู่เลยเนาะ เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์แบบ คนอยู่อาศัยมากกว่า นี่เราถึงแล้วนะครับ น่าจะร้านนี้ใช่ไหม
ใช่
ถูกต้อง สรุปว่าชั้นสามนะ ที่ ของเราเรียกชั้นสามนะครับ แต่ที่นี่เขาเรียกชั้นสอง ถึงแล้วถึงแล้ว อืม
เสื้อตัวนี้นะคะคอใหม่เหรอ เจ็ดแปดร้อยเขาวางไว้บนโต๊ะเลยอะเจ็ดแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อย
สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันแพง เพราะว่าส่วนตัวขายเสื้อผ้าไงเจ็ดแปดร้อยคือได้หนึ่งเซต
อ่า อันนี้ได้เสื้อตัวเดียว
แต่สำหรับคนอื่นก็อาจจะโอเค แต่ถามว่าเราซื้อไหมซื้อ เพื่ออะไร
เมื่อกี้เราได้แล้ว mamavirus เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกัน
ไม่แน่ not sure
Molly Beach
สองแสนเก้า
อืม See Through
โปไปเลย เชิด จบเอาซื้อของตัวนี้
ตอนนี้นะคะเราแวะมาทานเฝอก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ้ามีเวลาเราจะพาไปอีกสักร้านสองร้านนะคะ แล้วก็กลับไทยดีกว่า ปิดคลิปตรงนี้เลยดีไหม ปิดคลิปเลยนะคะ ใครจะมาโฮจิมินห์นะคะ ถ้า ถ้ามาในนี้จะบอกว่ารถค่อนข้างหนาแน่นนะคะ หนาแน่นแบบหนาแน่นมากๆ เดินทางไปไหนก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ถ้าเวลาเร่งด่วนอย่างเช่น ต้องรีบไปขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะคะ รถติดแบบอ๋อ ไปแล้วนะคะคลิปนี้ ไปเจอกัน อี พี หน้า อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะพาไปไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง bisxcell ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ